เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ไม่หยุดพัฒนา กุนซือ ยู เอ อี เชื่อมั่นลูกทีมเค้นฟอร์มเก่งเกมดวลช้างศึก อัลเบโต ซักเคโรนีหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หวังว่าลูกทีมจะพัฒนาฟอร์มการเล่นขึ้นก่อนเจอทีมชาติไทยในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า นัดชี้ชะตาการเข้ารอบ เจ้าภาพ ยู เอ อี นำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ ในขณะนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีในการลุ้นเข้ารอบ มีคิวลงดวลกับทีมชาติไทยคืนนี้ ซึ่งอัลเบโต ซักเคโรนีกุนซือของทีมแสดงความเชื่อมั่นว่าฟอร์มการเล่นของทีมจะพัฒนาขึ้น ก่อนอื่นผมต้องยอมรับว่าผมมีความสุขมากที่เอาชนะได้ในเกมนัดล่าสุด และทำให้ทีมเข้าใกล้ในการผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ ในแง่ของฟอร์มการเล่น ตอนนี้ทีมกำลังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ ผมหวังว่าทีมจะพัฒนาขึ้นไปอีกในเกมต่อๆไป ทีมในเอเชียหลายทีมมีพัฒนาการอย่างมาก ซึ่งผมได้ดูเกมรอบคัดเลือกที่ผ่านมา ก็มีทีมที่แข็งแกร่งมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องโฟกัสในทุกเกมเพื่อเก็บชัยชนะในแต่ละแมตช์ให้จงได้ เรามีปัญหาอย่างมากในการเตรียมทีม เนื่องจากมีตัวหลักบาดเจ็บ แต่แม้มันจะเกิดขึ้นแต่สิ่งสำคัญเราก็ไม่ได้แพ้ในการแข่งขันรายการนี้ เกมแรกเราเสมอมา เกมสอง เราก็พัฒนาขึ้นอีก จนเก็บชัยชนะ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าเราทำได้ดีขึ้นในนัดต่อไปที่จะพบกับทีมชาติไทย การแข่งขันทั้งสองเกมที่เราเล่นนั้น เราต้องเจอกับทีมที่ตั้งรับแน่น นั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดของทีมเรา กุนซืออิตาเลียนกล่าวทิ้งท้าย
เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ